อีกไม่นานสารวัตรใหญ่คนใหม่ก็จะปรากฏตัว แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับวัฒนานิมิต
คุณพูดซะอย่างกับว่าคุณรู้จักสารวัตรใหญ่คนใหม่เป็นอย่างดีอย่างนั้นแหละ
ผมพันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ครับผม
ผมชื่อยงครับ
ผมกำลังจะชวนให้คุณย้ายสังกัดไปเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธร
แต่ไม่ว่าใครจะมาเป็นสารวัตรใหญ่คนใหม่นะ ฉันรับรอง ว่าจะจัดพิธีต้อนรับแบบลืมไม่ลงไปทั้งชาติเลย
เครื่องแบบที่คุณสวมใส่เป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมาย เจ้านายของคุณ คือประชาชน
ตำรวจ คงต้องรอคอยวันนั้นไปอีกนาน
เราจะไม่คอยแต่เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มความสามารถ
ทำไมท่านไม่บอกตำรวจพวกนี้ไปล่ะคะว่าท่านเป็นใคร
นี่คงถึงเวลาที่เราต้องโทษกันเองแล้วสินะ แต่ผมจะไม่หยุดผมจะเข้าไปช่วยปกครอง
ทำคดีนี้ให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นนายเชื่อมจะตกอยู่ในอันตราย
สารวัตรใหญ่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เสนอตอนจบห้ามพลาด
ได้เวลา ที่เราจะต้องจบเรื่องนี้สักที
แต่ฉันไม่เคยรู้สึก